ลังที่จะ ไปสร้างเขา
ไม่มีกำลังที่ไปจ้างเขาครับ
ไปให้เขาทำให้มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ เงินนะ
ครับ
ถ้าต้องการที่จะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มาเป็นส่วนในการสร้างเรือนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรือนชั้น2เนี่ย ขึ้นไปได้1หลังเท่านั้นเองยังมีอีก8หลัง
ครับ หลังละเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
ข้างบน อะไรนะ
ค่าก่อสร้าง
ค่าก่อสร้างเนี่ยคือคำนวณไม่ได้เพราะว่าพระไม่ได้มีเงินเป็นก้อน
เป็นก้อน
แล้วก็ให้คนมาเหมาทำอย่างนั้นพระมีเงินพระก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอน
ครับ ทำไปใช้ไป
ใช่ทำไปแล้วพอได้เงินมาจากญาติโยมมาร่วมบุญบ้างแล้วก็โยมมาช่วยร่วมเป็นเจ้าภาพในงานต่างๆ
ครับ
หรือมาบูชาวัตถุมงคลบ้างก็น่าเป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างเรือน
ครับ
ตอนนี้ก็70กว่าล้านไปแล้ว ข้างบนยังเหลืออีก8หลังคาดว่าเสร็จเนี่ยก็เกือบ100แต่จะพยายามไม่ให้ถึง100
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีกำลังหา
ครับ อาจารย์ครับ ตรงนี้เนี่ยด้านล่างเนี่ยเราใช้เป็นสถานปฏิบัติธรรมแล้วสวดมนต์แล้ว
ข้างล่างเนี่ยใช้ประโยชน์มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมช
ครับ ครับ
นต่างๆก็มาใช้สถานที่
ครับ
ไม่ว่าจะผู้สูงอายุกิจกรรมเกี่ยวกับผู้สูงอายุกิจกรรมเกี่ยวกับ
ครับ
อนามัยดูแลสุขภาพผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นศูนย์รวมในการชุมชนมาทำกิจกรรมต่างๆ
ครับ ครับ
เป็นที่แจกทานอาหารต่างๆก็ทำมาหลายอย่างมากเลย
ครับ
แล้วก็ได้อาศัยนักเรียนเวลาจะมาศึกษาธรรมกันมาเข้าค่าย พุทธบุตรกัน มาศึกษาเรียนรู้กันก็ได้อาศัยเรือนนี้
ครับ
แล้วก็ญาติโยมก็มาไหว้พระ มาทำบุญให้ผู้ล่วงลับคือตรงนี้มันจบในที่เดียวได้ทุกอย่างเลยคือมันอเนกประสงค์นะ
ครับ ครับ ครับ
อเนกประสงค์ คือทำแล้วได้คุณค่าได้ใช้ประโยชน์พระ ก็รู้สึกดีนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำมาแล้วปล่อยให้ศาลาเงียบเหงา ปล่อยให้ศาลามันมีฝุ่นจับ
ครับ
ไม่มีใครมาดูแลอะไรเงี้ยถ้าทำอย่างนั้นก็พระคงไม่ทำอ่ะเพราะว่าเป้าหลักเนี่ยไม่ใช่การก่อสร้าง
ครับ
เพื่อ ให้ดูมันใหญ่หรือว่ามันสวยงามอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าแกนของเรือนนี้ก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา
ครับ
ศีลก็คืออีกหน่อยอนาคตเนี่ยก็จะมีการบวชเณรภาคฤดูร้อนบ้าง
ครับ
มีการมาศึกษาเล่าเรียนของสามเณรต่างๆมาอบรมกัน
ครับ
อย่างเงี้ยนะสมาธิก็คือญาติโยมได้มาสวดมนต์เจริญจิตภาวนา
ทุกวันนี้เป็นวันพระเรามีการ
ในวันสำคัญทางศาสนา
ทุกวันนี้มีการสวดมนต์
วันสำคัญทางศาสนา
วันสำคัญทางศาสนา
วันมาฆบูชาสารหบูชามาฆบูชาอย่างเงี้ยหรือสวดมนต์ข้ามปีก็ใช้ตรงเนี้ย
ครับ สวดมนต์ข้ามปี
ก็ใช้สถานที่นี้
บอกไว้นะครับสำคนแถวตรงนี้บางภาษีเจริญ
ใช่ใช่